ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ประเดิมใช้แม่กวงสเตเดียมเกมแรกในไทยลีกรับมือค้างคาวไฟสุโขทัย FC ครับอเล็กซานเดร กามากุนซือลำพูนวอริเออร์ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนเตรียมผสมผสานผู้เล่นเก่าที่เป็นแกนหลักอย่างแนวรับมีอาลีซิโซโก สลาวุธอินแปนกับมิก้าชูนวลศรีกลางบวรตาป่ากับอัครพงษ์พุ่มวิเศษและโมฮัมหมัดออสมันปั้นเกมให้ครับส่วนหม่องหม่องละวินกับอนันต์ยอดสังวานจี๊ดริมเส้นหัวหอกวางตาอัวเฟไรล่าหรือเดนนิสมูริโลล่าตะข่ายสุโขทัย FC มีชูศักดิ์ศรีภูมิคุมทัพเกมนี้ขนชุดใหญ่ลงสนามแนวรับมีเลซิโอโซดาคุมหลังกลางวางอนุชิตเงินบุคคลเลอสันเทียมราชเลียวเฮอาราอิเป็นสามประสานแดนกลางครับขณะที่แดนหน้ามีจอห์นบาโจเนลสันโบนิยาและลาฟาเอลกาฮาโดความน่าจะเป็นลำพูนได้เล่นในบ้านจริงๆครั้งแรกนับตั้งแต่เลื่อนชั้นมาเมื่อปีก่อนทำให้ต้องเน้นมากขณะที่ขุมกำลังดูเหนือกว่าสุโขทัยโดยเฉพาะตัวรุกมีหลากหลายมากเชื่อว่าน่าจะบทชนะทีมเยือนไม่ยากประเดิม3แต้มแรกใสๆฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริงร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM.